สวัสดีครับ เรื่องนี้เป็นประสบการณ์ริมชายหาด ในระหว่างที่ทำงานด้วยซ้ำ ซึ่งก็ต้องบอกเลยว่า ผมนั้นมีความสุขและก็สุดช็อกกับเธอเหมือนกัน ไม่คาดคิดเลยว่า เธอจะมาจัดหนักจัดเต็มกับผม ในช่วงเวลางาน แบบนี้เลยทีเดียว แถมยังจัดที่บริเวณทะเลและชายหาดด้วยซ้ำ เรื่องราวจะเป็นยังไงนั้น เรามาลองรับฟังกันเลยดูครับ เรื่องของผมนั้นเกิดขึ้นเมื่อประมาณครึ่งปีที่แล้ว ผมนั้นและเธอได้ไปร่วมงานงานหนึ่ง ซึ่งก็เป็นงานที่ทำเพื่อสังคม ซึ่งในการทำสังคมนี้ก็จะเป็นการไปเก็บขยะที่บริเวณชายหาด เราทั้งสองคนนั้นเป็นเพื่อนร่วมงานกันเฉยๆ ไม่ได้มีอะไรลึกซึ้งกัน แต่จริงๆแล้วนั้น ผมมาแอบชอบเธออย่างมาก ไม่ว่าเธอไปกิจกรรมไหน ผมมักจะพยายาม กระเสือกกระสนที่จะตามเธอไปให้ได้ และในงานนี้ก็ได้ไปพร้อมกับเธอจริงๆ เลยทำให้เกิดเหตุเรื่องนี้ที่ผมไม่คาดคิดว่ามันจะเกิดขึ้น ในช่วงบ่าย ผมและเธอนั้นได้ไปเก็บขยะ เราทั้งสองคนนั้นก็ได้พูดคุยกันแล้วก็จัดกลุ่มกัน ซึ่งความบังเอิญนั้นคือเราสองคนได้อยู่ในกลุ่มเดียวกันครับ เราสองคนนั้นก็ไปเก็บตามจุดต่างๆที่ริมชายหาด ซึ่งชายหาดนั้นจะเป็นชายหาดที่มีความยาวค่อนข้างมาก แล้วก็จะมีโขดหินบังอยู่บางจุด ในตอนนั้นผมและเธอพยายามเก็บขยะไล่ไปเรื่อยๆ ไล่ไปตามทางไปเรื่อยๆ จนถึงบริเวณโขดหินโขดหนึ่ง เธอได้วางอุปกรณ์ลง แล้วก็หันมาบอกกับผมว่า พี่ หนูชอบพี่มากนะ ตรงนี้มันไม่มีใคร และหนูก็คิดดีแล้วด้วย หนูคิดว่าหนูควรจะบอกความจริงกับพี่ ซึ่งทำเอาผมนั้นตกใจอย่างมาก แต่ผมก็ยังคงรักษาภาพพจน์เอาไว้ เพราะจริงๆแล้วนั้นผมก็มีแฟนอยู่แล้วด้วย เธอนั้นมาพูดกับผมตรงๆนี้ ผมก็ทำอะไรไม่ถูก ผมได้แต่พูดบอกว่า ชอบก็ดีแล้ว แหม ก็เรามันเป็นเพื่อนร่วมงานพี่น้องกันนี่นา เธอนั้นทำหน้าเศร้าซึมลง แล้วก็บอกว่า แต่หนูไม่ได้คิดแบบนั้นกับพี่นะ ในทันทีที่เธอพูดจบลง เธอก้มลงไปคุกเข่า ทำเอาผมตกใจ สิ่งที่เธอทำก็คือ เธอมาจับน้องชายของผมครับ แล้วก็เปิดกางเกงทันที พร้อมกับลงไปอมทันทีเลย ทำเอาผมตกใจ แต่ก็ฟินอยู่ไม่ใช่น้อย แต่ผมก็ต้องคอยยับยั้งชั่งใจ เพราะตอนนั้นมันยังช่วงบ่ายอยู่นะ ผมรีบเก็บทันทีแล้วก็บอกว่า มัดจำไปก่อนก็แล้วกัน แล้วเดี๋ยวเย็นนี้เราค่อยมาคุยกันอีกครั้งหนึ่ง ในตอนนั้นเราสองคนก็ยังคงเก็บขยะด้วยกัน แต่ท่าทีของเธอนั้นเปลี่ยนไปอย่างชัดเจน เธอพยายามเอามือมาคล้องแขนผมอย่างกับคู่รักกัน แล้วก็พูดคุยเคอะเขิน พูดจาหวานๆอยู่ตลอดเวลา พร้อมกับบอกว่าคืนนี้ขอจัดหนักๆนะ ทำเอาผมนั้นใจแทบจะละลาย เพราะว่าเมื่อกี้นั้นก็เล่นเอาผมนั้นแทบจะสาหัสพอสมควรเลยทีเดียว แต่ผมก็พยายามฝืนใจกั้นเอาไว้อยู่ จนกระทั่งมาถึงช่วงเย็น เราทั้งสองคนและคนอื่นๆนั้นก็ได้ไปกินข้าวร่วมกัน หลังจากกินข้าวเสร็จปุ๊บมันก็จะมีปาร์ตี้เล็กๆ ซึ่งในปาร์ตี้แห่งนี้ก็จะมีการบริการเหล้าหรือไวน์อยู่มากพอสมควร เธอนั้นไม่รอช้า หยิบเหล้าหยิบเบียร์มากินกับผมทันที ซึ่งผมนั้นก็พยายามกินนิดหน่อย พอเป็นพิธี เพราะผมคิดว่าหากผมเมาทั้งคืนก็จะก่อยทันที อาจจะไม่ได้ไปถึงสวงสวรรค์ที่คาดหวังเอาไว้ก็ได้ เธอนั้นกินจนกึ่มๆพอสมควร จนกระทั่งเริ่มเมาเดินเอียงไปเอียงมา ผมจึงบอกกับเพื่อนๆว่า เดี๋ยวผมพาเธอไปเก็บที่ห้องนอนก่อนก็แล้วกัน ซึ่งทุกคนก็ได้แต่หัวเราะแล้วก็บอกว่า เก็บนี่คือไปเก็บที่ห้องมึง หรือว่าเก็บที่ห้องน้องเขาวะ ผมก็ได้แต่หัวเราะแล้วก็บอกว่า แหม นี่มันในงานนะเว้ย มันก็ต้องเก็บห้องเขาเองสิวะ หลังจากนั้นผมก็พาเธอขึ้นไป ซึ่งเธอนั้นก็เดินโซเซโซเซ เราทั้งสองคนนั้นเดินไปถึงห้อง แต่เธอนั้นทำท่าแปลกๆ เธอนั้นหันขึ้นมาแล้วก็บอกว่าหนูแกล้งเมาค่ะพี่ เราจะได้มีเวลาส่วนตัวกันสักที หลังจากนั้นผมและเธอจึงเดินไปที่ชายหาดครับ ซึ่งก็เป็นสิ่งที่ผมพูดตั้งแต่ต้นนั่นแหละ แล้วทั้งสองคนไม่ได้เข้าห้อง เดินไปที่ชายหาด ไปดูทะเลกันก่อน ซึ่งในตอนกลางคืนนั้น ในชายหาดนั้นก็จะค่อนข้างมืด เพราะว่าแสงไฟนั้นแทบจะเข้าไม่ถึง เราทั้งสองคนไม่รอช้า กอดรัดฟัดเหวี่ยงกัน แล้วก็ถอดเสื้อผ้ากัน แล้วก็เด็ดดอกไม้ข้างริมทะเลเลย สาหร่ายใช่ไหม ก็ใช่แหละ เออ แหมก็มีสาหร่ายเยอะอยู่พอสมควรนะ สำหรับเธอ ผมและเธอนั้นก็ได้เข้าถึงลิ้มรสความหวานของกันและกันอย่างเมามันเลยทีเดียว ผมจัดเธอริมชายหาดไป สองถึงสาม ครั้งได้ ผมจำไม่ค่อยได้เท่าไหร่ เพราะว่าเราทั้งสองคนต้องรีบทำเวลา ต้องทำแบบซุกๆซ่อนๆด้วย จนกระทั่งเวลาผ่านไปได้ประมาณสักชั่วโมงถึงสองชั่วโมง ผมและเธอนั้นก็เก็บข้าวของใส่เสื้อผ้าตามปกติ แล้วก็เดินเล่นที่ชายหาด ในตอนนี้เธอเอามือมากุมเป้าผมตลอดเวลา แล้วก็กอดผมเดินไปด้วย เล่นเอาซะ ผมนั้นใจคอไม่ค่อยดีเลย ทำไมน่ะเหรอ ก็กลัวคนอื่นเห็นนะเด็ก เออ สุดท้ายแล้ว ผมก็พาเธอไปส่งที่ห้อง ซึ่งเธอเปิดเข้าไปในห้อง ก็พบว่าเพื่อนที่เป็นรูมเมทกับเธอนั้นเมาหลับไปก่อนแล้ว และอยู่ๆ ในระหว่างที่ผมกำลังจะออกไปนั้น เธอก็ยิ้ม แล้วก็พูดว่า พี่เข้ามาก่อนสิ ผมก็ตกใจบอกว่าเฮ้ยเพื่อนหนูอยู่นะเดี๋ยวเขาก็รู้หรอก ซึ่งเธอก็บอกว่าไม่หรอก เนี่ยไอคนเนี่ยเวลามันเมาอ่ะมันหลับไม่รู้เรื่องยันเช้าเลยหนูอ่ะรู้อยู่แล้ว ไปเราเข้ามากันดีกว่า หลังจากนั้นผมก็ไม่ได้อิดออดอะไรพยายามเดินเข้าไปอย่างช้าๆสุดท้ายแล้วเราสองคนจัดกันที่เตียงข้างๆที่น้องคนนั้นนอนเลยด้วยซ้ำ ในบางครั้งผมยังเผลอเอามือไปจับไปลูบที่ร่างกายของน้องอีกคนหนึ่งเลยด้วยซ้ำเล่นเอาน้องคนนั้นละเมอร้องเสียวสยิวมาออกเลยทีเดียวซึ่งผมนั้นก็เขี่ยทั้งข้างบนและข้างล่างเลยด้วยซ้ำกลายเป็นว่าเราทั้งสามคนแทบจะมีความสุขด้วยกันเลยทีเดียว หลังจากที่ผมเสร็จภารกิจกับเธอไปได้ประมาณสองยก ผมก็ขอตัวที่จะกลับไปซึ่งเธอก็บอกว่าพี่อย่าพึ่งสิเรายังไม่ได้อาบน้ำด้วยกันเลยนะ หลังจากนั้นเราทั้งสองคนก็เดินเข้าไปในห้องน้ำครับ แล้วก็อาบน้ำด้วยกันซึ่งกลายเป็นว่าหลังจากอาบน้ำนั้นเราทั้งสองคนก็จัดกันอีกรอบหนึ่งภายในห้องน้ำซึ่งก็เสียงดังอยู่พอสมควรแต่เสียงคงยังไม่ออกไปข้างนอก และแล้วสิ่งที่ไม่คาดคิดก็เกิดขึ้น ผมและเธอเดินออกมาจากห้องน้ำด้วยท่าเปลือยแล้วก็ไปพบกับเพื่อนของเธอนั้นตื่นขึ้นมาครับ ซึ่งในตอนนั้นเพื่อนของเธอนั้นก็เปลื้องผ้าเหมือนกันทำเอาผมตกใจเลยว่านี่มันอะไรกันแน่วะเนี่ย เธอจึงรีบบอกว่าแหมแกทนไม่ไหวแล้วสิอยากจะมาจัดกับฉันเหมือนกันใช่ไหมล่ะ ในเพื่อนของเธอนั้นก็รีบบอกทันทีว่าใช่ ก็พี่ของเธอเขี่ยฉันจนฉันเนี่ยทนไม่ไหวเลยเนี่ย ผมตกใจทันทีได้แต่งงหลังจากนั้นเธอก็จูงผมเข้าไปที่เตียงอีกครั้งหนึ่งและในตอนนี้กลับกลายเป็นว่าสองลุมหนึ่งครับ โอ้โห เล่นเอาซะผมนั้นแทบจะหมดแรงเลยทีเดียว เออคนหนึ่งข้างบนอีกคนหนึ่งให้ผมทาสีข้างล่างเลยทีเดียวครับโอ้โหเล่นเอาผมนั้นน้ำหมดตัวเลยและในคืนนั้นผมก็แทบว่าต้องบอกเลยว่า นอนที่ห้องนั้นเลยดีกว่า เพราะว่าเธอทั้งสองคนนั้นเหมือน บ้าระห่ำไปเอาพลังมาจากไหนก็ไม่รู้ผลัดกันขึ้นผมเป็นละลอกละลอกเลยเล่นเอาซะผมนั้นนอนนิ่งเป็นผักต้มเลยแต่ผมก็ต้องดื่มพวกเครื่องดื่มชูกำลังหน่อยเพื่อทำให้ผมนั้นฟิตปั๋งขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งอยู่เป็นรอบๆและเธอสองคนนั้นก็จัดหนักจัดเต็มกับผมทั้งคืนเลย จนเช้าขึ้นมาครับโอ้โหทั้งสองคนนั้นก็ยังคงมาลูบๆคลำๆกับน้องชายของผมอยู่เรื่อยๆเล่นเอาซะผมนั้นเคลิ้มไปตามๆกัน ในตอนนั้นเช้าวันถัดมา พวกเราก็ต้องไปทำกิจกรรมกันต่อ ซึ่งก็จะไปเก็บขยะที่ชายหาดอีกครั้งหนึ่ง ในตอนนี้เพื่อนของเธอนั้นก็ตามผมมาด้วย กลายเป็นว่าเราสามคนนั้นไปเก็บขยะด้วยกัน แล้วก็แอบไปมีอะไรกันตามโขดหินตามจุดต่างๆ อย่างมีความสุขเลยทีเดียว โอ้โห ก็ต้องบอกเลยว่า ถ้าพูดได้เห็นภาพได้เนี่ย ผมคิดว่าทุกคนเนี่ยแม่งคงจะฟินกันสุดๆเลยแหละ แต่มันก็เป็นประสบการณ์ที่ผมเจอมา ทุกคนอยากจะเจอแบบผมหรือเปล่าล่ะ เออ มันก็น่าสนุกดีเหมือนกันนะ อ่ะ เอาเป็นว่าผมขอจบเพียงเท่านี้แล้วกัน อ้อ แต่ตอนสุดท้ายนะครับ เราทั้งสามคนกลับไป ในระหว่างทางผมขับรถไปเนาะ ผมก็จะพาเธอทั้งสองคนไปด้วย ผมแวะแทบจะทุกจังหวัดเลยทีเดียว โอ้โห แวะทำอะไร ไปกินข้าวละมั้ง เออ ก็ต้องไปจัดหนักจัดเต็มกันสักหน่อยสิครับ ทิ้งทวนกันไป สวัสดีครับ